สวัสดีแฟนบอลทุกท่านครับ สวัสดีแฟนๆเจมส์เต็มข้อทุกคนด้วยครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำค่ำคืนวันศุกร์ครับที่ 6 ธันวาคม ช่วงสิ้นปีแบบนี้ครับ แน่นอนครับว่าวันนี้นำมาฝากแฟนๆครับหน้า YouTube 3 คู่กันอีกเช่นเคยโดยวันนี้ครับจะมีคู่ไหนกันบ้างก่อนอื่นเลยครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกในกลุ่ม VIP เจมส์เต็มข้อครับทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์ตรงนี้เลยหรือว่าแอดไลน์ครับ @ ตัว J ตัว M เลข 42 ตัวย้ำอีกครั้งครับ @ ตัว J ตัว M เลข 42 ตัวบอกได้เลยครับว่าเข้ามาณตอนนี้ครับจัดของขวัญปีใหม่กันให้แบบจุกๆไปเลยครับรับไปเลยครับเสื้อฟุตบอลฟรีคนละ1ตัวครับนะทำตามเงื่อนไขได้เลย โดย3คู่ในวันนี้ครับจะมีคู่ไหนกันบ้างเราไปเริ่มคู่แรกกันเลยครับ คู่แรกครับศึกบุนเดสลีกาเยอรมันทางด้านของสตุ๊ทการ์ตครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเนี่ยนเบอร์ลินคู่นี้ทุกเฮในการพบกันครับต้องบอกว่าผัดกันแพ้ผัดกันชนะครับเป็นสตุ๊ทการ์ตครับที่ชนะได้3และเป็นยูเนี่ยนเบอร์ลินครับชนะได้2เกมเกมล่าสุดในการพบกันเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเล่นที่บ้านสตุ๊ทการ์ตก็เป็นสตุ๊ทการ์ตที่เอาชนะไปได้2-0 ส่วนฟอร์มของสตุ๊ทการ์ตเองในช่วง5เกมหลังครับถือว่าโอเคนะไม่ได้แย่ไม่ได้ ดีร้ายอะไรขนาดนั้นจากเกมผลงาน5นัดหลังสุดครับพวกเขาเนี่ยชนะ2เสมอ1และแพ้ไป2เกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาบุกไปชนะทางด้านของยาเลเกนเบิร์กได้ในฟุตบอลเดเบโพคาวเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนทางด้านของทีมเยือนครับยูเนี่ยนเบอร์ลินเองต้องบอกว่าฟอร์มโดยรวมเนี่ยโอ้โหค่อนข้างแย่พอสมควรครับ5เกมหลังพวกเขาไม่ชนะใครเลยครับแถมในกลางสัปดาห์ก็ไม่ได้มีโปรแกรมเตะเพราะพวกเขาเนี่ยตกรอบ ถ้วยเดเบโพคาวตั้งแต่รอบก่อนหน้าแล้วส่วนสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเขาเนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้กับเลเวอร์คูเซ่นครับ1-2ต้องบอกว่าสภาพความพร้อมเองครับทางด้านของสตุ๊ทการ์ตเนี่ยโอ้โหนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บก็ยังเป็นผู้เล่นชุดเดิมๆครับเดนิสฮุนดาฟรวมไปถึงทางด้านของเอลบิลานตูเล่นี่คือผู้เล่นที่บาดเจ็บของสตุ๊ทการ์ตส่วนผู้เล่นคนอื่นยังพร้อมลงสนามวันนี้ครับแม็กซิมิเลียนมิทเทิลสตัตครับรวมถึงอาดาคาคาลาจอแล้วก็ทางด้านของโยชัวฟักโนมันครับแล้วก็ทางด้านของคริสฟุกลิกแล้วก็เดมิโลวิชครับวันนี้พร้อมลงสนามให้กับสตุ๊ทการ์ตหมดเลยส่วนยูนิโอนเบอร์ลินครับต้องบอกว่าฟอร์มตกแบบไม่มีหยุดไม่มีหย่อนจริงๆครับโอ้โหฟอร์มเนี่ยเปรียบเทียบกับเมื่อ2ปีก่อนเนี่ยจากทีมที่อยู่บนหัวตารางของบุนเดสลีกาเองในปีนี้โอ้โหต้องบอกว่ามันต้องนั่งหนีตกชั้นอีกกับผู้เล่นครับที่ยังเป็นโครงผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยยังเป็นชุดเดิมๆครับยานิกสไตล์รวมถึงอังเดสอิลิตครับที่เป็นผู้เล่นบาดเจ็บส่วนคนอื่นครับก็ยังพร้อมลงสนามครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโฮเลบัสแล้วก็เยอเบ้เฟอร์เทสเซนครับพวกนี้พร้อมลงสนามให้กับยูโนเบอร์ลินหมดเลย อย่างที่กล่าวไปข้างต้นครับว่าสตุ๊ทการ์ตเองเพิ่งจะกลับมา คว้าชัยชนะได้ในเกมล่าสุดน่าจะเป็นการเรียกขวัญและกำลังใจในการกลับมาได้แบบมากๆเลยครับแล้วนี้ครับกับการได้เล่นในบ้านด้วยโอ้โหน่าจะเลือกใช้งานผู้เล่นชุดหลักชุดเดิมๆอีกครั้งครับจึงมองว่านัดนี้มีโอกาสที่จะสานต่อชัยชนะต่อไปนะนี่มันเกมในบ้านนะครับแล้วก็ไม่มีเกมไหนที่จะปลุกใจได้เท่าเกมนี้แล้ว ส่วนทางด้านของยูนิโอนเบอร์ลินเองครับที่ผลงานดิ่งลงเหวเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มโคตรแย่ครับเนี่ยกับเลขกำแพงที่เปิดมาให้เจ้าบ้านครับสตุ๊ทการ์ตเป็นต่ออยู่ที่ 0.75 ครับ1ประตูกินครึ่ง2ประตูกินเต็มครับคู่นี้คิดไม่ยากมองหน้าบ้านที่สตุ๊ทการ์ตครับไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในวันนี้ไปลุ้นประตูขาดกินเต็มได้เลย และคู่ต่อมาครับทางด้านของกันโชซีเรียอิตาลีคู่นี้ลงสนามเวลา 02:45 นาทีทางด้านของอตาลันตาครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้าน AC มิลานคู่นี้ดูเฮในการพบกันช่วง 5 เกมหลังครับต้องบอกว่าสูสีกันครับนะกินกันไม่ค่อยลงเป็นทางด้านอตาลันตาครับชนะไปได้2เสมอ2และเป็นมิลานเนี่ยชนะได้1เกมเกมล่าสุดพบกันที่บ้านของมิลานก็เป็นทางด้านของอตาลันตาที่บุกไปแบ่งแต้มที่1-1ส่วนฟอร์มครับ5เกมหลังของอตาลันตาเนี่ยต้องบอกว่าโหดเอาเรื่องพวกเขาชนะ5เกมติดต่อกันแล้ว แล้วก็ที่สำคัญคือเกมรุกเนี่ยพร้อมสื่อสกอร์สุดๆเลยครับส่วนทีมเยือนเองอย่างเอซีมิลานฟอร์มไม่ได้แย่ครับในช่วง5เกมหลังพวกเขาไม่แพ้ใครเลยเกมล่าสุดเนี่ยในฟุตบอลโคปาอิตาลีเนี่ยพวกเขาก็ไล่อัดทางด้านของซาสโซโลมา6-1เลยต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยดีมากๆเลยครับทางด้านของอตาลันตาเองครับในมือของ จาเปเรโน กัสเปเรนี่เนี่ยวันนี้จะไม่มีกุนซือที่ยืนคุมข้างสนามหลังจากติดโทษแบนเนี่ยส่วนผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยก็ยังมีชุดเดิมๆครับจาลูก้า สคามาก้ารวมถึงซัมปาคอสตานี่คือผู้เล่นที่บาดเจ็บของทางด้าน อตาลันตาครับส่วนทั้งของผู้เล่นคนอื่นๆเองเนี่ยยังพร้อมลงสนามไม่ว่าจะเป็นอีซักไฮครับโคลาซินัสรวมถึงอารูเบลลาโนวาเอเดอร์ซอนครับแล้วก็มาเทเนลูนมาเตโอลุเจลลี่ครับชาวดิคาตาแลรวมถึงอเดโมล่าลุกแมนแล้วก็มาเตโอเลเตกีวันนี้พร้อมลงสนามให้กับอตาลันตาหมดเลยส่วนเอซีมิลานครับยังมีผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยเหลือแค่3รายครับนั่นก็คือทางด้านของอเล็กซ์ฟลอเรนซี่รวมไปถึงเบนนาเซอร์แล้วก็ลูก้าโยวิชครับนี่คือผู้เล่นที่บาดเจ็บของด้านเอซีมิลานส่วนคนอื่นๆครับยังพร้อมลงสนามในวันนี้ไมค์เมยองครับเอซันโลเยอร์นะรวมถึงมาเตโอกัมเบียแล้วก็เตโอฮนังเดสโยซุฟโฟฟาน่าครับเทียนี่ไลเดอร์คิสเตียนพูลิสิตแล้วก็ชุกอูเวเซ่แล้วก็ลาเฟลเลอารวมถึงหน้าเป้าเนี่ยอาเบโลโมราตาพร้อมลงสนามให้กับเอซีมิลานในวันนี้ครับ ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะสนุกมากพอสมควรครับเพราะฟอร์มกำลังร้อนแรงด้วยกันทั้งคู่อย่างไรก็ตามครับอตาลันตาเนี่ยดูน่าจะเล่นได้เนียนกว่าครับเพราะชนะมาหลายเกมติดต่อกันแล้วทั้งคู่ครับมีโปรแกรมกลางสัปดาห์รออยู่ด้วยกันทั้งคู่ครับกับเกมแชมเปี้ยนลีกเองนะแต่วันนี้ทางด้านของอตาลันตาดูได้เปรียบมากกว่านิดนึงครับเพราะเป็นการเล่นในบ้านของตัวเองครับเกมรับของมิลานเองก็ยังพอมีจุดอ่อนพอสมควรครับแต่ในช่วงหลังก็ยังไม่ได้เจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งพอ ที่จะไม่ได้เสียประตูเยอะขนาดนั้น แต่ว่านัดนี้ครับเจอของจริง การเจอกันที่สนามครั้งนี้ที่สนามแห่งนี้ครั้งล่าสุดครับก็เป็นอตาลันตาที่เอาชนะได้กับเลดกำแพงครับที่เปิดมาให้เจ้าบ้านอตาลันตาเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับวันนี้ให้ยืนหน้าบ้านอตาลันตาครับคิดว่าน่าจะเบียดเอาชนะทางด้านของ AC มิลานได้อย่างไม่ยากเย็นฉะนั้นคู่นี้ครับให้มองหน้าบ้านที่อตาลันตาได้เลยครับ และปิดท้ายครับคู่นี้ลงสนามเวลาตี 3ตรงลีกเอิงฝรั่งเศสครับทางด้านของโอแชร์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมงคู่นี้ครับเอดูเอในการพบกันเนี่ยต้องบอกว่าชัดเจนครับเป็นทางด้านของเปเชเนี่ยเอาชนะได้ถึง4เกมแล้วก็เสมอกันไป1เกมครับส่วนฟอร์ม5เกมหลังของโอแชร์เองถือว่าดูดีพอสมควรครับในช่วง5เกมหลังพวกเขาแพ้แค่เกมเดียวนั่นคือเกมล่าสุดครับที่พวกเขาบุกไปแพ้ตูลูสส่วนผลงานในบ้านของโอแชร์เนี่ยผมบอกว่าเอาเรื่องครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยโอแชร์แพ้เพียงโมนาโกเพียงแค่ทีมเดียวเองกับผลงานในบ้านและที่สำคัญคือโอแชร์ไม่เสียประตูเลยแม้แต่ประตูเดียวครับส่วนทางด้านของทีมเยือนเองอย่างปารีสเนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ย drop ลงไปพอสมควรครับในช่วง5เกมหลังพวกเขาชนะได้แค่2เกมเองนะเกมก่อนหน้าพวกเขาก็เปิดบ้านเสมอกับทางด้านของน้องมาและใน UCL ครับพวกเขาก็บุกไปแพ้บาเยิร์นมิวนิกอีกต้องบอกว่าผลงานในเกมเยือนฤดูกาลนี้ของปารีสเนี่ยไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่ครับเพราะพวกเขาหลุดไปหลายเกมมากๆกับผลงานในเกมเยือนในลีกหรือว่าจะเป็นรายการบอลถ้วยอื่นๆส่วนทางด้านความพร้อมครับทางด้านของโอแชร์เองวันนี้จะไม่มีทางด้านของลาโซคูลิบารี่ครับกองหน้าที่บาดเจ็บมาหลายเดือนแล้วแต่อย่างไรก็ตามครับวันนี้เนี่ยผู้เล่นตัวหลักยังพร้อมลงสนามไม่ว่าจะเป็นเป็กแลงครับรวมไปถึงซินาโยโก้แล้วก็ทางด้านของอาเมดเตาเล่พวกนี้พร้อมลงสนามให้กับทางด้านโอแชร์หมดเลยส่วนทีมเยือนเปเช่ครับวันนี้เนี่ยจะไม่มีเซนนี่มายูลูครับกองกลางวัย18 ปีที่เจ็บนะขณะที่ลูก้านังเดสรวมถึงเกมเบเบ้ครับปราการหลังต้องรอทดสอบความฟิตครับวันนี้11ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยคาดว่าจะลงสนามเนี่ยประมาณนี้ครับจางจิดอนนารุมาอัสซาบฮาคิมี่มาควินยอสครับวิลเลียมปาโชนูโนเมนเดสฟาเบียนลุยวิตินยาชาวเนเวสครับส่วนเกมแดนลุกเนี่ยจะเป็นอุสมันเดเมเล่มาโกเซซิโอแล้วก็แบลลี่บาโคล่าพร้อมลงล่าตะข่ายในวันนี้ให้กับปารีสครับเห็นได้ชัดครับว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยเปเช่เป็นทีมหนึ่งที่เสียประตูได้ค่อนข้างที่จะง่ายครับเกมลุกก็ดูฝืดๆ drop ๆไปลงไปค่อนข้างเยอะครับในลีกเองถึงแม้ว่าปารีสเนี่ยจะไม่แพ้ก็ใครก็ตามครับฟอร์มโดยรวมเนี่ยถือว่าไม่ได้แย่ครับเกมลุกทำได้37ประตูเกมรับเสียไปที่11ประตูเลยนะส่วนด้านโอแชร์ครับก็ดูดีพอสมควรครับนะใน13เกมที่ผ่านมาชนะ6เสมอ1แพ้ไป6ครับเกมลุกทำได้21เกมรับเสียไป21เนี่ยคู่นี้นะผมบอกว่ากองหลังเนี่ยแย่ด้วยกันทั้งคู่ครับเนี่ยกองหน้าก็ดีด้วยกันทั้งคู่เช่นกันวัดใจครับกำแพงโอเวอร์เชียร์ให้มีประตูพร้อมกันดีที่สุดครับแต่ถ้าจะเลือกฝั่งแพ้ชนะแล้วหรือว่าเลือกซ้ายขวาขอเลือกหน้าบ้านโอแชร์ครับวันนี้มองว่าแพ้ปารีสไม่ขาด ฉะนั้นคู่นี้ครับให้มองหน้าบ้านที่โอแชร์ได้เลยครับ สรุปฟุตบอลสเต็ป3คู่เน้นๆของเราในวันนี้ครับคู่แรกทางด้านสตุ๊ทการ์ตกับยูนิโอนเบอร์ลินครับคู่นี้ให้ยืนหน้าบ้านที่สตุ๊ทการ์ตได้เลยคู่ต่อมาครับอตาลันตากับเอซีมิลานคู่นี้ก็ให้ยืนหน้าบ้านที่อตาลันตาเช่นกันครับและปิดท้ายครับด้วยลีกเอิงฝรั่งเศสทางด้านโอแชร์กับเปเช่ครับคู่นี้ให้ยืนหน้าบ้านโอแชร์ครับคิดว่าแพ้ปารีสไม่ขาดครับ ก่อนจะจากกันไปครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ส่วนใครที่สนใจครับเข้ามาอยู่ในกลุ่ม VP เจมเต็มข้อครับทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์ตรงนี้เลยหรือแอดไลน์ครับ @ ตัว J ตัว M เลข 4 2 ตัวครับย้ำอีกครั้ง @ ตัว J ตัว M เลข 4 2 ตัวครับเข้ามานะตอนนี้ต้องบอกว่าเตรียมของขวัญปีใหม่ครับไว้ต้อนรับทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเข้ามาลุ้นเข้ามาเชียร์ฟุตบอลไปพร้อมกันครับมีแนวทางบอลเต็งบอลสเต็ปบอลสกอร์สูงบอลสกอร์ต่ำและฟุตบอลสดครับตลอดทั้ง24ชั่วโมงเริ่มประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ละกันก่อนจะกลับไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยครับแล้วก็อย่าลืมติดตามผมครับเจมส์เต็มข้อได้ทุกแพลตฟอร์มตามด้านล่างนี้เลยไม่ว่าจะเป็น YouTube เพจ Facebook ครับรวมถึง TikTok ครับจะมีไลฟ์สดเวลา 16.30 น.ของทุกวันครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ